สู่เขาพองสเตเดียมจังหวัดชัยนาทครับ กับการแข่งขัน
มาดูรายชื่อผู้เล่นของทีมเยือนกันก่อนนะครับสำหรับนครศรียูไนเต็ดนะครับหมายเลข1พันนาเคนะครับอาทิตย์ห้วยลึกนะครับ เจษฎาม่วงคำนะครับ ณัฐชัยสายกุลนะครับ ภูริเดชศรีเลยครับเกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เป็นนครศรี เขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้าย เก็บได้ที่ทางด้านของนาธานมีโอกาสยิงก่อนเลยครับจังหวะแรกแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับเป็นโอกาสทักทาย ครับนาธานข้างในเนี่ยมีเพื่อนรออยู่2คนแต่ว่าจังหวะนี้เจอกับณัฐพลภูมิมาศครับเป็นแหลงทะลุช่องจังหวะนี้ให้กับเดียโก้ ข้างในนะมีเอริเวโตแล้วผ่านมาจังหวะนี้แต่ว่า ยังช่วยสกัดกันไว้ได้ครับแนวรับของชัยนาท ธนวัฒน์จินตะเปิดยัดเสาแรกเราได้โขกจังหวะนี้ 1-0 เลยครับ ทีมเยือนออกนำ1-0ครับเป็นเอริเวโตซินวาครับ เพียงแค่4นาทีเท่านั้นครับ บุกมานำ 1-0 ครับนครศรียูไนเต็ด ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับเพราะว่ามีแฟนบอลเข้ามาบางส่วนนะครับในฝั่งทีมเยือน มาดูเตะมุมจังหวะนี้ก่อนครับของนครศรีแล้วได้เตะมุมจังหวะ ได้โขกจังหวะนี้แต่ว่าบอลตกพื้นนะครับ จิรติกร ให้วรายุทธจับยาวไปนิดหนึ่ง เอาแล้วไปเสียบอลจังหวะนี้ครับเอาครับชัยนาทได้โอกาสแล้วยังไงจ่ายมาจังหวะนี้แล้วยิงโอ้โหติดบล็อกครับโอ้โหกฤษดาศิวนิช โอ้โหได้โอกาสแล้วนะครับชัยนาทแต่ว่าจบไม่ได้ครับ เปิดเข้ามาแล้วได้โขกจังหวะนี้1-1เลยครับโอ้ตีเสมอในช่วงทดเจ็บครับ
นกไก่พิฆา
เป็นพระรันยูอุปละครับ
ต
โอ้โห
go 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 go
ตามตีเสมอช่วงเวลาสำคัญเลยครับ จบครึ่งแรกด้วยผลเสมอนี่ กลับมาเริ่มกันใหม่ในครึ่งเวลาหลังเลยนะครับ โอ้มงเต็มศีรษะเลยครับพระรันยูอุปละ
ครับนกไก่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิลครับได้ประตูตามตีเสมอเป็น1-1จากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลข34เจ้าอามพรัญยูอุปละ
ของบอลเลยนะครับชัยนาท เคาะบอลเคลื่อนกันได้ดีกว่าครับแล้วหยอดมาจังหวะนี้ได้มงครับวรายุทธแต่ว่า แทงให้กับเอริเวลเป็นทางด้านของเดียโก้ครับสุดท้ายแต่ไปติดกิรติกรครับ เปิดแล้วได้มงจังหวะนี้แต่ว่าโอ้โห บอลชนคานแล้วเด้งมาโดนเท้าเดียโก้ครับออกหลังไปครับ โอ้เดียโก้เองก็ไม่คิดว่าบอลจะมาถึงเขาเลยครับ แล้วยิงเลยครับจังหวะนี้แต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ เอลิเวโต นั่งไม่ติดเหมือนกันครับแฟนบอลชัยนาทโดนโหมมาจังหวะนี้แล้วยิงไปติดเซฟครับยังไม่ได้ครับ แล้วซ้ำอีกทีก็ยังติดบล็อก หยอดเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษ เป็นเอริเวโตซินวาแล้วได้กลับตัวยิงจังหวะนี้ไปตรงตัวสุเมธีครับ เท้าซ้าย เปิดเสาสองได้มงย้อนมาแต่ว่าบอลชนคานครับเราได้มงอีกทีจังหวะนี้ไม่ถึงครับชัยนาท โอ้ได้ลุ้นช่วงท้ายเกมครับ แต่ว่าจังหวะออกนำก่อนได้หรือเปล่าครับอาทิตย์ห้วยลึก อาทิตย์ยิงจังหวะนี้ครับ เรียบเอริโวโตซินวาดวลกับสุเมธีแล้วยิงจังหวะนี้สุเมธีเซฟได้ครับ โอ้โห เอริโวโต กับพงศกรยังไงครับฟริตียิงไปติดเซฟพงศกรครับ พุ่งถูกทางเลยครับพงศกร ทางเดียวกับทางด้านที่เอริโวโตยิงพลาดไปสักครู่เลยครับ ขยับแล้วยิงจังหวะนี้โอ้พุ่งคนละทางครับ ตีเสมอเป็น2-2ครับ เจษดาเท้าซ้ายกับพงศกรแล้วยิงจังหวะนี้เข้าครับเสียบโคนเสาประตูเลยครับโอ้โหพุ่งถูกทางแล้วนะครับพงศกร แต่ว่า ขยับไม่มากแล้วยิงโอ้โหยิงดีมากครับฟิลเลอร์สัน เสียบหน้าต่างเลยครับ ภูริเดช ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับเต็มข้อเลยครับภูริเดช ลุ้นลูกนี้ของธเนศเบนพาด เข้าเพื่อตีเสมอให้กับนครศรี แล้วยิงจังหวะนี้ติดเซฟครับโอ้โห พุ่งถูกทางครับสุเมธี โอ้ชัยนาทยิงเข้า คนที่5ชนะเลยนะครับ ยิงเพื่อชนะเข้าเพื่อไปต่อครับอัตพล กดเต็มข้อจังหวะนี้เรียบร้อยครับ
นะครับสำหรับผลการแข่งขันนะครับชัยนาท
ชัยนาทครับเอาชนะนครศรีในการดวลจุดโทษไปได้5-3ครับ
ฮอร์นบิล นะครับเหนือ
ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในศึกช้าง FA ครับนะครับ
5-3
สำหรับชัยนาทฮอร์นบิล
ชัยนาทฮอร์นบิลและนครศรี
ขณะที่นครศรีหยุดอยู่แค่รอบคัดเลือกครับ
ครับ
สู้กันสนุกตลอด 90 นาทีจนกระทั่งดวลจุดโทษครับ สนุกจริงๆครับ
ซึ่งทำให้